สวัสดีสมาชิกครับ ชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้ หนึ่ง คัน กว้างขวางนั่งสบาย Toyota Camry ปี สองพันสิบสาม คันนี้ตัวท็อป สีสวยเต็ม เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ช่วงล่างไม่ดัง ภายในงามๆ ชอบชมเช็คทดลองขับมีนบุรี มีบริการจัดส่งทั่วไทย สามแสนเก้าพัน บาท ผ่อน หกพัน กลางๆนะครับ ผ่อนได้ หก ปี รถสวยได้ออปชั่นนะครับสำหรับคันนี้ก็จะมีเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า พนักพิงก็ปรับไฟฟ้า มีแอร์หลัง แอร์เป็นระบบออโต้ เย็นซ้ายเย็นขวา เย็นหน้าเย็นหลังเลือกได้นะครับ มีม่านหลังไฟฟ้า กว้างนั่งสบาย ภายในสวยมากๆ คันนี้ดูแลศูนย์ ดูแลสภาพมาดีมากๆ ใครถูกใจสนใจหรือกำลังหารุ่นนี้นะครับ บอกเลยว่าสวยสภาพเกรด A พรีเมียมไปเลยครับ ไม่มีชนไม่เคยติดแก๊ส สภาพพร้อม มาชมเช็คทดลองขับได้เลย ใครที่สนใจจะสดจะผ่อนพิจารณานะครับ คันนี้สวยๆ สภาพดีๆ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรก สวยมากๆเลยครับ ดูภายในได้เลย สภาพพร้อมสุดๆ ชมได้เช็คได้ ทดลองขับได้เลย สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง มีบริการจัดส่งให้ครับ ใครจะจดสดหรือไฟแนนซ์ก็แจ้งได้เลยครับ เครดิตดีก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ที่บ้าน หรือที่ทำงานก็ได้ครับ ตามลูกค้าสะดวกนัด รุ่นนี้สวยหรูกว้างนั่งสบาย ทนทานอะไหล่เยอะแน่นอน มีม่านหลังไฟฟ้า มีแอร์หลังนะครับ แอร์เป็นระบบออโต้ ช่วงล่างไม่ดัง ยางปี สองพันยี่สิบห้า รถสภาพสวยครบจบในคันนี้นะครับ กับราคา สามแสนเก้าพัน บาท ผ่อน หกพัน กลางๆ ผ่อนได้ หก ปี ถูกใจเข้าใจสนใจชมเช็คทดลองขับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถสวยๆ สภาพดีๆ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ไมล์ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเมตร ดูแลศูนย์ ใครที่ถูกใจนะครับ ก็ลองชม หรือจะศึกษาเพิ่มเติมดูก่อนก็ได้นะครับ ตามสะดวกของท่านเลยจะสดจะผ่อน ขึ้นอยู่กับความชอบ ความพร้อมและความเข้าใจนะครับ สำหรับเราคัดรถสวยเช็ครถสวย เก็บงานมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งาน ตัวนี้สวยกว้างแน่นอน เป็นที่รู้กันนะครับ ตระกูล Camry รถมีระดับ ViP สภาพดีๆแบบนี้ ถูกใจชมได้เช็คได้ ทดลองขับนะครับ สภาพภายในงามมากๆนะครับ